สวัสดีค่ะพบกับทัศนันพิชแน่ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนนงนุชรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปว่ายน้ำกันเลยค่ะ
พี่พิมพ์ลงไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งคนน้องลงตามแล้ว โอเค น้องเล่นเก่าโอ้ยน้องดีใจใหญ่
น้ำอุ่นล้างตัวเมื่อกี้เย็นเจี๊ยบน้ำล้างตัวเย็น
น้ำอุ่น เหรอ น้ำล้างตัวเย็น น้ำสระอุ่นโอ้โอ้เดี๋ยวหงายท้อง <laughs> ดูครับ เดี๋ยวพ่อพาไปดูวิวรอบๆก่อนนะ พาไปดูวิวรอบๆก่อนมีอะไรมั่งเนาะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนครับสระมีอะไรมั่ง ไป ตรงนี้เป็นโซนสระลึกอยู่แต่ไม่ลึกมากฮะ มีโซนให้เด็กด้วย ตรงไปเรื่อยๆก็เป็นโซนเครื่องเล่นเด็ก มีสไลเดอร์เล็กๆด้วยนะ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู กับสไลเดอร์ ครับ โอเคมีปลาหมึกด้วยปลาหมึกปลาวาฬ มันน้ำ ข้างๆจะเป็นห้องพักเหมือนกันนะ นี่เป็นโซนเด็กเล่น ประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไปรวมพลกันที่เดิมครับ ไปดูน้องๆเล่นกันก่อน ไปเลยครับ ไม่รู้สไลเดอร์สไลด์แรงหรือเปล่าเราก็ยังไม่เคยเข้าไปดูเหมือนกันเดี๋ยวลองดูน้องๆกันแถวนี้เขาเล่นกันดูก่อน โอเค อ่างน้ำเริ่มลงไปแล้วสระน้ำเริ่มลงไปแล้วครับ เป็นไงตัวเล็กเรา
ตัวเล็กอะตรงนี้ก็ไม่ถึง
ตรงนี้ก็ไม่ถึง
ก็ยังไม่ถึง
เอาโดดแล้ว ฮะ
เล่นในตรงดอกเก่งอย่างเดียว
เหรอน้องพิมพ์ถึง <laughs> หัวสั่นหัวคอนครับหัวสั่นหัวคอน ท่าเขาเท่มากเลยอะ
ได้เวลาสนุกอีกแล้ว
ท่าเขาเท่มากเลย
มานั่งที่ป่ะ
ฮะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเดี๋ยวรอกัน นี่พี่ๆเขาเต็มเลย ไปนู่นแล้วครับ ตรงนี้ของเด็กเล็กเล่นได้เลยไม่ลึกไม่ลึก ตรงนี้ไม่ลึกโอเคโอเค เดี๋ยว <laughs> นี่ ตรงนี้พอดีเลยครับเด็กเล็กเล่นสบายเลย เด็กเล็กจะไปเล่นนู่นเหรอ ไปไปเดี๋ยวพาไปเล่นเห็ดไป ไปพี่พิมพ์ขึ้นมาเดี๋ยวไปเล่นเห็ดก่อนไปเร็ว มันใส่ด้วยค่ะใส่ไว้ก่อนแหละ เดี๋ยวมันต้องลงน้ำลึกอยู่ดีอะค่ะไป เดี๋ยวไปเล่นเห็ดก่อนไปเล่นเห็ด ไปเลยไปเล่นเห็ดก่อนไปเล่นเห็ดก่อน มาแล้วครับพิมพ์กับพิมพ์ เดินดุยๆไปเล่นเห็ดก่อน นี่ เรามาเจอเห็ดแล้วครับ เห็ดยักษ์ ว้า เข้าไปแล้วครับเข้าไปได้เห็ดกันแล้ว เข้าใต้เห็ดไม่ได้น้ำลงหัว ไปแล้วครับ มาแล้วครับมาลอดอุโมงค์น้ำลอดอุโมงค์น้ำ วิ่งลอดอุโมงค์น้ำมาแล้ววิ่งลอดอุโมงค์น้ำมาแล้วเร็วเร็วลอดอุโมงค์น้ำมาเร็ว เร็วลอดอุโมงค์น้ำมา วิว โอ้ยมีไรเดอร์ด้วยอ่ะมีไรเดอร์ สไลเดอร์จริงๆ ไปขึ้นไปสไลเดอร์เดี๋ยวไปดูด้านหน้าไปดูด้านหน้าไปดูเด็กสไลเดอร์ก่อนเนาะ ไปครับ เดี๋ยวมาดูน้องพิมพ์ทิ้งสไลเดอร์เนาะ พี่พิมพ์ลงมาเลย สโลว์ลงไป
วัดระดับน้ำก่อน
อ๋อวัดระดับน้ำก่อนใช่ไหม
โอเคพาน้องไป
น้องพิมพาน้องขึ้นข้างบนค่ะไป พี่พิม พาน้องขึ้นไปสไลเดอร์หน่อยเร็ว ไปจูงน้องขึ้นสไลเดอร์หน่อยเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 
น้องไม่ได้ใส่แว่น
แม่ไม่เอามา
แว่นน้องอยู่
เอาลงมาเลยค่ะ มาลงมาเลย โอ้โหทำไมสโลว์จัง <laughs> ที่นี่
ไม่แรงไม่แรง
ไม่แรงเลยอ่ะไม่มันเลย <laughs> ไม่ต้องใส่ก็ได้อย่างนั้นแว่นน่ะ
น้องนึกว่ามันจะลึก
น้ำมันไม่แรงน้ำมันไหลไม่แรง ฮะ อันนั้นลึกนะคะลงไปอ่ะ ไปเลย ใส่เสื้อกันชูชีพแล้วลงได้ เอายังไม่ได้ไปเอาทุ่นเลยทุ่นอยู่กับน้าป้อมนะครับ
มันอยู่กับนัก
ทุ่นอยู่กับน้าป้อม ไปหาน้าป้อมตรงนู้นไป ครับเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ทุ่น เก็บทุ่นก่อนอุปกรณ์เก็บทุ่น โอ้โหน้ำกระจาย <laughs> น้าป้อมลงที่น้ำกระจาย ไปกับเต่าเอาเต่าเป็นเครื่องช่วยแล้วเอา ตัวช่วย
ลองจากนี้มานี่
สั้น สั้นไป นี่พิมพ์ว่าน้ำไปเรื่อยๆครับ เก่ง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 ไปเองได้แล้ว แต่นี้ว่ายเก่งแล้ว
เดี๋ยวเราจะแข่งกันแล้ว เดี๋ยวเราจะแข่งกันแล้ว
น้าป้อมขี่เต่า น้าป้อมขี่เต่าน้าป้อมขี่เต่า
เหลืองเหรอ
ว้าวบุ้ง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 โอ้ยบุ้งบุ้งบุ้ง <laughs> ถึงพอดีตรงนี้ไม่ลึกยืนได้
ไปไหนอ่ะเดี๋ยวเราจะแข่งกันตอนนี้นะ
อ๋อห่วงยางตรงนั้นเราอยู่นู่นเดี๋ยวต้องไปเอากัน การแข่งขันนะครับอ่ะใครถึงตรงนู้นก่อนชนะแล้วมาเลย ใครแพ้เต้นมาเร็วเร็ว 3 2 1มาไป อ่ะเร็วเร็ว โอ้ยเต่านำมาแล้วครับเต่านำมาแล้ว เต่านำมายาวเลยเต่านำมายาว เอาน้าอ้อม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 ไหวไหมน้าอ้อม กันเชียงหลัง เอาขึ้นฝั่งเลย รู้ตัวแล้ว รู้ตัวแล้ว เฮ้ย เสียงน้าอ้อมเป็นเป็ดเลย น้าอ้อมไปไม่ถึงครับไม่ถึงใช่ ไปไม่ถึงฝั่งก็ดีตรงนั้น วนอยู่ตรงนั้นแหละ
มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบปีกซ้ายเสียบปีกขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆน้องโดนหนึ่งเพลงน้องโดนหนึ่งเพลง
นี่แล้วเดี๋ยวจะให้แม่พาไปเล่นตรงนั้นใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้เจออะไรโอ้ อะไรมา อะไรมา ฮะอะไรมาเอ้ย
เดี๋ยว
วิธีการลอยตัวหนูจะให้แม่ตัวนั้น
ระวัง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 กิ้งก่อนกิ้งก่อนกิ้งก่อน
ก่อนแป๊บชน
ไป เดี๋ยวไปเล่นตรงนั้นกันก่อนดีกว่าเนาะโอเคไหมไปเดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นเด็กจะไปเล่นตรงนู้นไปเลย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 เล่นต่อเร็วกำลังสนุกเลยตะกี้อะ น้องพิงค์บอกว่าสนุกมากสไลเดอร์ลงมาแล้วก็
สไลเดอร์อันไหนอ่ะ
ให้น้องขึ้นไปเองเลยน้องขึ้นเองเป็นแล้วแม่ไปรอรับเลยใช่ไหมคะ
ต้องไปรับเหรอ
แม่ไปรอรับเลย ขึ้นไปจับราวค่ะเหมือนเดิมค่ะตามสูตรค่ะ หยิบขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย โน่นเดี๋ยวแม่ไปรอรับไป มาแล้ว ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
แกเข้ามาก่อน
มาแล้วมาเลยมาเลย เอาอันไหนอีกเอาอันไหนอีก เอาอันไหนอีก อันไหนมันกว่า
แบบไหน
อ๋อสีม่วงสีม่วงสีม่วง อ๋อสีม่วงสีม่วงชอบเล่นโอเคโอเคไป ไป
โอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย ขึ้นทางนี้ไม่ได้ค่ะต้องไปวนค่ะ ไปเร็วเร็วเร็วน้ำโดนตูดแล้วเร็ว ไปเร็ว ไปลอดประตูน้ำไหมประตูน้ำไปลอดประตูน้ำก่อนเร็วเร็ว แม่ตามมาแม่ตามมาเดี๋ยวต้องไปลอดประตูน้ำก่อน
ไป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 
ไปเดี๋ยวน้องจะคาไปลอดประตูน้ำแล้วเร็ว น้องคาไปลอดประตูน้ำก่อน
ลูกเขียดลูกเขียด
ลูกเขียด เขียดไปลอดประตูน้ำอยู่
เขียดลูกเขียด
มาลอดประตูน้ำเร็วเร็วเร็ว มาแล้วลอดประตูน้ำมาเลย มาเลย ลอดประตูน้ำมาลอดประตูน้ำมาแล้วหนึ่งประตูแล้วเร็ว เจอประตูน้ำประตูที่สองเร็ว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  มาแล้วเร็วเร็วเร็วตัวเล็กมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มองอะไรอยู่
ได้เอียงเอียง
น่าเอียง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 ลอดมาเอียงลอดมา
ไม่ไหว ไม่ไหวน้ำมันแรง น้ำมันแรง
ไป
ไปไปไป
ไปเลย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 
ดู
ไป ไปแม่ไปแม่ไปแม่ไปรอด้านล่างไปไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เดี๋ยวพิงจะขึ้นอันนี้นะ พิงขึ้นเองเป็น โอเค โอเค ไป ลงไปเลย ไป ตูดไม่ไหลตูดไม่ไหลตูดไม่ไหล ตูดไม่ไหลไหลไปเลย <laughs> ทำไมมันอืดจังรอบนี้ <laughs> รอบนี้มันอืดจัง <laughs> รอบนี้มันอืดจังเลย <laughs> ถึงคนนี้แล้วคนนี้แล้วคนนี้แล้ว ไป ถ้าลูกเขียดขึ้นมาอีกแล้วลูกเขียด ลูกเขียดมาลูกเขียดมาลูกเขียดมา ลูกเขียดวิ่งแล้วลูกเขียดวิ่ง วิ่งรอดไปแล้ว ไม่ให้เดินน้ำเอาวนวนอ้อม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 
ไม่ให้โดนน้ำ
หลบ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 ดีครับ
หลบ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 
เอาไงดีเอาไงดี
ไปแล้ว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 
ขึ้นเองได้ขึ้นเองได้
ขึ้นเองได้ขึ้นเองได้
ขึ้นเองได้ ไปเลย ขึ้นไปค่อยๆขึ้นรอแม่ด้วยนะเดี๋ยวรอแม่มารอก่อน มาแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ลูกเขียดมาอีกแล้วลูกเขียดมาแล้ว
เย้
ลูกเขียดไหลมา
นอนมาเลยครับนอนมา
นอนมาเลย
นอนมาเลยครับนอนมาเลย
นอนมาเลย
โอเค
อ๋อสีชมพูไปไปไปสีชมพูไป
ไปขึ้นทางนี้ค่ะขึ้นทางนี้
ไปไปไป ไป
ไปอีกไหมไปอีกไหม
ไปไหนอ่ะ
ขึ้นทางนี้ค่ะขึ้นทางนี้
ไปไปไปขึ้นสีชมพูไปเร็ว ไปเดี๋ยวพาไปส่งข้างบนไป เอาละครับครั้งนี้เขาบอกว่าเขาจะขึ้นสีชมพูมั่ง เริ่มเบื่อสีม่วงแล้วไปจับราวเหมือนเดิมครับ ไปเลยจับราวขึ้นไปจับราวขึ้นไป จับราวขึ้นไป ไป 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 ไปเลย สีชมพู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  ไปเลย ไปเลย
ไปเข้าใจไหม
ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย ลงไป ไป <laughs> มาเลย มามามา มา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 
เล่นไปเล่น
ท่าอะไรเนี่ยมาอีกแล้ว
ตรงนี้ก็จำแรงร่างเป็นลูกเปียก
แปลงร่างเป็นเขียดหรือว่าไอ้เข้น้อย มาแล้วครับค่อยๆหลบน้ำหลบประตูน้ำไปครับ เอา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 ผ่านด่านมาเร็วผ่านด่านมาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว เล่นสีชมพูแม่ครั้งนี้สีชมพู ไปสีชมพูเร็วสีชมพู ไปสีชมพูค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นสีชมพูอ่ะเร็ว เร็วจับราวด้วยจับราวด้วยจับราวด้วยไหนราวอยู่ไหน จับขึ้นไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย สีชมพูสีชมพู ไปเลยสีชมพู ไป กระดึ๊บไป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  กระดึ๊บไป ลงเลย <laughs> โอเคครับสนุกสนานครับวันนี้เด็กน้อย ที่นี่ก็โอเคนะมีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นด้วย สนุกกันได้ สวนน้ำเล็กๆ ก็โอเค ไปเลย
อย่าไปสีม่วงแล้วอย่าไปสีม่วงปิงว่ายน้ำแล้วเราจะเข้าอุโมงค์เรากำลังจะเข้าอุโมงค์
อ่ะตีขาด้วยดิ
โอ้ปลาฉลามตีขาตีขาตีขาไม่กำลังอ่ะทำลิ้นเลียแผลบเลียน้ำอยู่
โอ้ยขาไปยังนิ่งเลย โอเค
ขอไปด้วยพี่พีปลาวานน้อยมาแล้ว
ประวันน้อยออกนี่แล้วนี่
ปลาวานน้อยมาแล้วจ้า มันลมเลย ตกระดับตกระดับ
ตกระดับ
ไปเลยปลาวานน้อยของเรา วู้ฮู้ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป ไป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  สั่งหรือเปล่านี่ลุงไม่ได้กินข้าวเลย
ไปเลยไปเลย
ไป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 ว่ายน้ำมา ปลาวานน้อยของเราเก่งมากทุกคน
เอาละครับเราก็มาถึงที่ของเราแล้วถิ่นเราละ
เราไปหาน้องเราไปหาน้องกัน
ตรงนี้นิ่งกันแล้วเหรอ
ไปเล่นตรงนั้นมาสนุก
ไปเล่นอะไรน้ำฉีดเหรออ๋อ ตรงนั้นเขาไปเล่นน้ำพุกันมา
ปลาวานตัวพี่ตามมาแล้วปลาวานตัวพี่ตามมาแล้ว
ประวันน้อยมาละ นะ ประวันตัวพี่อยู่ไหน
ปลาวานหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
โอ้ดำน้ำมาเลยว่ายน้ำมาแล้วโอ้
ปลาวานหนีเร็ว
โอ้
กันไหมคะ
ลึกค่ะลึก มาเกาะลาวมา
ปลาวานตัวพี่มา ช่วยเร็วช่วยเร็ว
ขึ้นฝั่งค่ะขึ้นฝั่งค่ะ ชิดเข้าฝั่ง
เรารอดจากปลาวานตัวพี่เลย
โอเค เยี่ยม ตรงนั้นมีปืนใหญ่น้ำพุด้วย
ทำไมมันยิงอยู่ปืนเดียว
ปืนยิงได้อยู่อันเดียวครับตอนนี้
คือปืนอื่นนี่คือว่ากระสุนหมด
กระสุนหมดแล้วเหลืออยู่อันเดียวกระบอกเดียวอะไรครับที่ยิงอยู่
แต่เมื่อกี้ก็ถือหมดเลยนะ
หนึ่ง
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ดูดูดู
<laughs>